เปิดฉากมาที่สถาบันวิจัยแห่งหนึ่ง นักวิจัยคนหนึ่งกำลังทดลองฉีดสารอะไรบางอย่างกับหนูในห้องแลบ และนำมันไปใส่ในเครื่องอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นนักวิจัยคนนั้นก็กลับมาดู เขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ตัดมาที่ห้าปีต่อมา ณ ที่ประชุมแห่งหนึ่ง ช่วงเวลานี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่ผลการทดลองนั้น จะได้แสดงสู่สายตาชาวโลก กล่องใบเล็กก็ถูกนำมาวาง ไว้บนเวที เมื่อกล่องใบนั้นถูกเปิดขึ้น ทุกคนในห้องประชุมต่างตกตะลึง และแปลกใจกับสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้า เพราะสิ่งที่ได้เห็นคือ คนตัวจิ๋วที่มีขนาดประมาณฝ่ามือเท่านั้น การทดลองที่ว่านั้นคือการลดขนาดมนุษย์ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาสามารถใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ขนาดปกติก่อนย่อส่วนได้เลย แต่ใช้ทรัพยากรน้อยกว่า พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเป็นคนจนเนี่ย แล้วคุณไปย่อส่วน มันสามารถทำให้คุณเป็นคนรวยได้เลย และมันดีต่อโลกด้วย เนื่องจากมันสร้างมลภาวะน้อยกว่ามนุษย์ร่างปกติ ทำลายธรรมชาติน้อยกว่า ทิ้งขยะน้อยกว่า และพวกมนุษย์ตัวจิ๋วก็กระจายไปทั่วทุกมุมโลก ผู้คนก็ต่างพากันให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ถัดมาอีกสิบปีต่อมา ในตอนนี้พระเอกของเรากำลังทำงานอยู่ในโรงงานแล่เนื้อแห่งหนึ่ง และเขามีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาการปวดเมื่อย และกล้ามเนื้อบาดเจ็บจากการทำงาน เป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงงาน วันหนึ่งพระเอกของเราก็ได้พาภรรยาของเขาไปดูบ้านหลังหนึ่ง และดูเหมือนว่าภรรยาของเขาจะชอบบ้านหลังนี้เอาซะมากๆ เพราะมันทั้งใหญ่แล้วก็หรูหรา แต่พระเอกของเราดูไม่ค่อยจะอยากได้ และมีท่าทางเครียด เพราะบ้านหลังนี้มีราคาที่ค่อนข้างแพงมาก เพราะเขามีปัญหาทางด้านการเงิน แต่ด้วยความที่รักภรรยา พระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรขัดใจภรรยา เช้าวันต่อมา พระเอกและเมียของเขาได้ไปร่วมงานศิษย์เก่าของโรงเรียน พระเอกกับเมียได้ไปคุยกับเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมา พระเอกของเราก็ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะในงานเลี้ยง และในระหว่างที่พระเอกของเรากำลังนั่งคิดอะไรเหม่ออยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนในงานทำเสียงตกใจ พอเขาหันกลับไปดูว่าตกใจอะไรกัน เขาก็ได้เจอกับคนที่กำลังยกกล่องเล็กๆ ที่ด้านในมีเพื่อนของเขา ที่ได้ไปทำการย่อส่วนเดินเข้ามาในงาน พระเอกก็ตกใจและตะลึงไปอย่างมาก เพราะพระเอกไม่คิดว่าเพื่อนของเขาจะไปย่อส่วนร่างกายมา เพื่อนของเขาตัดสินใจย่อขนาดเพราะปัญหาด้านการเงิน เมื่อตัวเล็กลงก็ใช้เงินน้อยลง ทำให้ของที่มีราคาแพง กลายเป็นราคาถูกกว่าทุกอย่าง เมื่อมีขนาดเล็กลง ทำให้พระเอกกับภรรยาเห็นว่า ทั้งสองคนนั้นมีชีวิตที่ดี หลังจากการกลายเป็นคนจิ๋ว ไม่ใช่แค่ตัวเล็กลงเท่านั้น และยิ่งการโปรโมทข้อดีของการถูกย่อส่วนที่มีอยู่ที่เต็มไปหมด และถือเป็นการช่วยโลก ลดมลภาวะ เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของตัวเราเอง การถูกย่อส่วน จึงเหมือนเป็นหนทางสู่ความสุข พระเอกกับเมียได้กลับมาถึงบ้าน และระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น ธนาคารได้โทรมาหาพวกเขา และแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับการยื่นเอกสารกู้ซื้อบ้าน เนื่องจากการเงินของเขา ดูเสี่ยงเกินกว่าที่จะให้กู้ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทั้งสอง เลือกที่จะไปดูบ้านตัวอย่างที่ลิชันแลนด์ ที่เพื่อนตัวจิ๋วของพระเอกเคยแนะนำเอาไว้ พระเอกกับเมียเลยไปคุยกับฝ่ายขายของลิชันแลนด์ ฝ่ายขายเลยแนะนำบ้านให้กับพระเอกและภรรยา แล้วก็คำนวณทรัพย์สินให้ และบอกว่าในตอนนี้ทรัพย์สินของพระเอกเนี่ย ถ้าขายแล้วจะมีเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าแปลเป็นเงินสำหรับคนตัวจิ๋วแล้ว พระเอกจะมีเงิน สิบสอง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งสามารถอยู่ที่ริชันแลนด์ได้แบบสบายๆตลอดชีพเลย พระเอกกับเมียก็เลยได้ตัดสินใจ ที่จะย่อส่วนตัวเอง เพื่อจะเข้าไปอยู่ในริชันแลนด์ และก็ได้ซื้อบ้านที่แพงที่สุดไป เพราะทุกอย่างถูกกว่าขนาดปกติมากๆอยู่แล้ว ก่อนที่จะทำการย่อขนาดได้ ก็จะมีการสัมภาษณ์กันก่อน ผู้สัมภาษณ์ได้ให้ข้อมูลและบอกข้อตกลงต่างๆกับพระเอก เมื่อผู้สัมภาษณ์บอกว่าการย่อขนาดร่างกายไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงที่หนึ่งใน สองแสนสองหมื่นห้าพัน อาจจะได้รับบาดเจ็บพิการหรือตายได้ ทั้งคู่ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบตกลงไป หลังจากนั้นพระเอกกับเมียก็ได้ไปนั่งรอคิว เพื่อเข้าคิวย่อส่วน สักพักหนึ่งมีนางพยาบาลออกมาตามพระเอก พระเอกกับเมียก็ลุกขึ้นไป แต่พยาบาลบอกกับเมียพระเอกว่า ให้รอเดี๋ยว จะมีพยาบาลมาพาไปห้องสำหรับผู้หญิงอีกทีหนึ่ง พระเอกกับเมียได้กอดอำลากัน และพระเอกก็บอกว่าจะไปรอเจอตอนตื่นขึ้นมาอีกทีอีกฝั่งนะ เมียพระเอกก็ตอบว่าโอเค และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไป ในตอนนี้หนังจะตัดมาที่ห้องทำการย่อส่วนของผู้ชาย โดยขั้นตอนที่ทำการย่อส่วนนั้น จะต้องโกนขนทุกอย่างออกจากร่างกายให้หมดก่อน ไม่ว่าจะเป็นผม คิ้วขนตามขา และขนตรงนั้นด้วย เอาให้เตียนเรียบ และในตอนนี้พระเอกของเรา ก็โดนโกนขนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พยาบาลก็มาฉีดยาสลบให้กับพระเอก แล้วนำร่างพระเอกไปทำการถอนฟัน หลังจากนั้นก็พาเข้าห้องย่อส่วน และฉีดยาย่อส่วนให้ พอเจ้าหน้าที่ฉีดยาเสร็จ ก็เดินออกจากห้อง แล้วทำการสับคัทเอาท์เครื่องย่อส่วน ขั้นตอนย่อส่วนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ในตอนนี้พระเอกของเรา ได้ย่อส่วนกลายเป็นคนตัวจิ๋วเรียบร้อยแล้ว และถูกพาไปใส่ฟันกลับให้เหมือนเดิม และพาเขาไปพักที่ห้องพัก หลังจากที่พระเอกของเราตื่นขึ้นมา พยาบาลก็เข้ามาคุยกับพระเอก พอคุยกันไปสักพัก พระเอกก็เริ่มเป็นห่วงเมียของเขา เขาเลยถามพยาบาลคนนั้นถึงเมียของเขา พยาบาลคนนั้นก็บอกว่า เดี๋ยวไปเช็คให้ จากนั้นสักพักหนึ่ง นางพยาบาลคนนั้นก็เข้ามาบอกพระเอกว่ามีคนโทรมาหา พระเอกรีบรับมือถือมาคุย และเสียงปลายสายก็คือเมียของเขานั่นเอง พระเอกก็เลยอุ่นใจที่ได้ยินเสียงเมียของเขา แล้วก็ถามว่าเธออยู่ไหน เมียพระเอกได้แต่บอกว่า ขอโทษ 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 เธอบอกกับพระเอกว่า เธอรับไม่ได้ เธอโดนจับโกนผม โกนคิ้ว เธอรับไม่ได้ แล้วก็บอกอีกว่าเธอทิ้งครอบครัวและทิ้งเพื่อนของเธอไปไม่ได้ เธอยังบอกต่ออีกว่าเธอควรคิดถึงตัวเองให้มากกว่านี้ พระเอกของเราก็โมโหมาก เพราะที่เขายอมย่อส่วน เพื่อที่จะทำให้เมียของเขามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะได้สร้างครอบครัวที่ไม่ต้องเป็นหนี้ แต่ตอนนี้พระเอกของเรากลับโดนเมียทิ้ง ให้เขาต้องโดนย่อส่วนมาคนเดียว และจะกลับไปตัวปกติ เหมือนเดิมก็ไม่ได้ แต่ทุกอย่างก็ต้องไปต่อ ในเมืองจำลองนี้ ทุกอย่างดูคล้ายกับโลกปกติเลย แต่ก็ดูไม่สมจริงขนาดนั้น ท้องฟ้ามีรอยพับเหมือนกับฉากหนัง ก้อนเมฆก็ดูไร้ชีวิตชีวา ไม่มีนกไม่มีแมลง สิ่งปลูกสร้างดูปลอมมากๆ พระเอกของเราก็มาที่บ้าน ที่ซื้อไว้ตามความต้องการของภรรยา บ้านใหญ่โตกว้างขวางมาก แต่พระเอกก็ไม่ได้ดูมีความสุขมากนัก พระเอกเขาดูนิ่งๆ เหมือนเขายังตั้งตัวไม่ทันกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หนึ่งปีต่อมา พระเอกก็ได้เซ็นใบหย่ากับภรรยา เขาไม่ได้เป็นนักกายภาพบำบัดอย่างเคย ตอนนี้ก็ทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์แทน พระเอกก็ได้นั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนของพระเอกก็แนะนำให้หาคนคุยจะได้รู้สึกดีขึ้น เนื่องจากตอนนี้พระเอกโสดแล้ว พระเอกก็บอกไปว่าตอนนี้เขามีสาวคุยอยู่หนึ่งคน นอกจากนี้เขาก็ได้ย้ายออกจากบ้านมาอยู่ที่คอนโดแทน ที่คอนโดของพระเอก ในขณะที่เขากำลังนั่งกินอาหาร กับสาวที่เขาบอกเพื่อนว่ากำลังคุยคุยกันอยู่ ตอนที่กำลังทานอาหารกันอยู่ ก็มีเสียงดังมาจากห้องข้างบน พระเอกจึงออกไปตะโกนที่ระเบียงบอกให้เพื่อนบ้านของเขาเบาเสียงลงหน่อย หลังจากนั้นดูชานหรือเพื่อนบ้านของเขา ก็ได้ลงมาหาพระเอกที่ห้อง แล้วก็ขอโทษเรื่องที่ทำเสียงดัง และดูชานก็ได้หันไปเห็นดอกกุหลาบขนาดไซส์ปกติ ที่พระเอกตั้งโชว์อยู่ แล้วถามว่าได้มายังไง แต่พระเอกก็ยังไม่ทันได้ตอบ คนที่มางานปาร์ตี้ที่ห้องของดูชาน ก็ตะโกนเรียกให้เขากลับไปที่งานปาร์ตี้ต่อ ก่อนที่ดูชานจะออกจากห้องไป ก็ได้ชวนพระเอกให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ของเขาด้วย พอเพื่อนบ้านกลับไป พระเอกก็นั่งคุยกับสาวของเขาต่ออีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ได้ออกมาส่งเธอกลับ เธอได้ขอบคุณพระเอกเกี่ยวกับเรื่องคืนนี้ ที่ทำอาหารให้กิน และคอย take care เธอ แล้วทั้งสองก็ได้จูบกัน แต่หลังจากนั้นเธอกลับบอกพระเอกว่ามันยังเร็วเกินไปสำหรับเรื่องนี้ ทำให้พระเอกของเราเสียใจ แล้วก็เดินกลับเข้าห้องไป แล้วตัดสินใจที่จะไปงานปาร์ตี้ของดูชาน โดยพระเอกก็ได้อุ้มดอกกุหลาบขนาดจริง ที่ตอนแรกก็จะซื้อมาเพื่อเพิ่มความโรแมนติกของห้อง ไปที่ห้องของดูชาน พอเข้ามาในห้องของดูชาน พระเอกกลับต้องตะลึง เพราะในห้องของดูชาน เขามีงานปาร์ตี้ที่จัดใหญ่โตเกินกว่าที่เขาคิดไปตอนแรกมาก พระเอกก็ได้เอาดอกไม้มาให้ดูชาน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้แยกตัวออกมา จนเขาได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งในงาน ผู้หญิงคนนั้นก็ชวนพระเอกคุย แล้วก็หยิบยาเสพติดขึ้นมาอมไว้ในปาก ชวนพระเอกจุบแลกยา พระเอกก็ได้จูบกับผู้หญิงคนนั้น พอหลังจากจูบ พระเอกของเราก็อ้วกแตก พออ้วกเสร็จก็ยิ้มเลยครับ ยิ้มให้คนนั้นคนนี้ แล้วเขาก็เริ่ม enjoy กับงานปาร์ตี้ทั้งคืน หลังงานปาร์ตี้จบในคืนนั้น ก็มีคนเข้ามาทำความสะอาด หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินขาเป๋ พระเอกดูสนใจเธอมาก ด้วยความที่เขาเคยเป็นนักกายภาพบำบัด เขาจึงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลกๆ พระเอกจึงเข้าไปคุยด้วย แต่กลายเป็นว่าเธอชวนเขาคุยแทน เธอถามเขาว่ายาตัวนี้ช่วยอะไร ตัวนั้นช่วยอะไร และเธอก็เอายาเหล่านั้นใส่กระเป๋าไป พระเอกบอกว่าเขาจำเธอได้ เธอก็คือตังงอกแล่น หนึ่งในผู้ประท้วงจากเวียดนามเมื่อสองปีก่อน ต่อไปนี้ผมจะขอเรียกผู้หญิงคนนี้ว่านางเอกนะครับ พระเอกจะช่วยนางเอกซ่อมขาเทียมให้ พอนางเอกเห็นว่าพระเอกมีความรู้เรื่องยา นางเอกก็เลยขอให้พระเอกไปช่วยเพื่อนของเธอ พระเอกก็บอกว่าช่วยไม่ได้ เขาไม่ใช่หมอโดยเฉพาะ แต่ก็โดนเธอบังคับให้ไปอยู่ดี พระเอกของเราก็เป็นคนดีอยู่แล้วก็เลยยอมไป ทั้งคู่เลยนั่งรถเมล์ออกไปนอกตัวเมือง ไปเรื่อยๆลอดอุโมงค์แห่งหนึ่งไป โผล่อีกที่หนึ่งอยู่นอกตัวรั้ว เป็นสถานที่หนึ่งที่คนจนรวมตัวกันอยู่ พอถึงห้องเพื่อนของนางเอก พระเอกก็ได้รู้ว่าเพื่อนของนางเอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และเขาก็ต้องแกล้งทำเป็นว่าเขาเป็นหมอตามคำสั่งของนางเอก เพราะนางเอกอยากให้เพื่อนของนางเอกดีใจ หลังจากดูอาการของเพื่อนนางเอกเสร็จ พระเอกกำลังจะมาจัดขาเทียมให้นางเอกต่อ แต่นางเอกกลับไล่พระเอกกลับไปซะอย่างนั้น แต่ก่อนที่พระเอกจะกลับ นางเอกได้หันมาบอกกับพระเอกว่าให้มาหาเธอในวันพฤหัส เพื่อที่จะมาแก้ขาเทียมให้เธอ พระเอกก็สตันไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบตกลงไป แล้วก็ได้แนะนำชื่อของเขาให้นางเอกรู้จัก ก่อนที่จะกลับไป หลังจากวันนั้นพระเอกก็ไปทำงานคอลเซ็นเตอร์ของเขาตามปกติ แต่วันนี้ดูเหมือนเขาจะไม่มีความสุขกับการทำงานเอาซะเลย และในตอนเย็น พระเอกของเราก็ได้ไปหานางเอกตามที่ตกลงกันไว้ พอไปถึงคราวนี้ พระเอกกลับไม่เจอเพื่อนของนางเอกที่นอนป่วยอยู่ จึงถามนางเอกว่าเพื่อนไปไหน นางเอกจึงบอกว่าเพื่อนของเธอตายไปแล้ว แต่ตอนตายเพื่อนของเธอนอนยิ้มชื่นมื่นดูมีความสุขดี จากนั้นพระเอกก็ได้แก้ขาเทียมให้นางเอก แต่ระหว่างที่แก้ขาเทียม พระเอกก็ชวนนางเอกคุยถึงชีวิตในสมัยก่อนของเธอ แล้วถามถึงครอบครัวของเธอ นางเอกจึงตอบประมาณว่า ในตอนนี้เธอตัวคนเดียว ครอบครัวเธอไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ในระหว่างที่คุยไปซ่อมขาเทียมไปอยู่นั้น พระเอกของเราดันทำขาเทียมของนางเอกหักซะได้ นางเอกโมโหมาก แล้วก็ด่าพระเอก พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาอันใหม่ให้ อันเก่ามันไม่ดีแล้ว แต่ในตอนนี้นางเอกของเราต้องไปทำงานแล้ว พระเอกเลยต้องรับอาสาอุ้มนางเอกไปทำงาน แล้วพอไปถึง ก็ต้องทำงานทำความสะอาดแทนนางเอก พวกเขาทั้งสองคนก็ต้องตัวติดกันไปด้วยกันทุกที่ ไปรับอาหารเหลือจากที่นั่นที่นี่ พระเอกช่วยดูอาการป่วยให้คนรู้จักของนางเอก เขาตามนางเอกไปทุกที่ อันที่จริงเขาแบกนางเอกไปในที่ที่เธออยากไปมากกว่า นางเอกชวนพระเอกไปสวดมนต์ ที่ดูเหมือนจะเป็นการร้องเพลงเต้นรำซะมากกว่า ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนทำขาเทียมพัง เขาจึงต้องช่วยเธอ แล้วพระเอกก็ต้องมาทำความสะอาดที่ห้องของดูชาน ดูชานก็ขำใหญ่เลยงานนี้ แล้วก็บอกว่านายมันดีเกินไปจนน่าสมเพช แต่เขาก็บอกว่าจะช่วยพระเอกเอง ดูชานก็มาช่วยพูดกับนางเอก เพื่อขอตัวพระเอกไปนอร์เวย์ บอกว่ามีภารกิจสำคัญ ต้องไปส่งของที่นั่น ได้เงินเยอะมากๆเลย ต้องขอยืมตัวพระเอกไปด้วย นางเอกก็จะขอไปนอร์เวย์ด้วย แล้วนางเอกก็บอกว่าคนถิ่นฐานที่นอร์เวย์เชิญนางเอกไปหลายครั้งมาก แต่นางเอกก็ไม่ได้ไป เธอรู้สึกผิดมาก เธอเลยเล่าว่าตอนที่ไปประท้วงและเกิดเหตุที่ทำให้ขาขาด คนทั้งโลกส่งจดหมายให้กำลังใจเธอเต็มเลย และยอร์เกนคนที่สร้างมนุษย์จิ๋วก็ส่งจดหมายเชิญเธอไปที่นอร์เวย์ บอกว่าสามารถไปหาเขาได้ตลอด หนังจะตัดมาในวันที่ออกเดินทาง พวกพระเอกเดินทางกันด้วยเรือ ขนเสบียงมาด้วยมากมาย เพื่อเอาไว้กินระหว่างเดินทางไกล ระหว่างเดินทางพระเอกก็แอบมองนางเอกและแอบยิ้ม ทำให้รู้ว่าตอนนี้พระเอกก็แอบประทับใจในตัวนางเอกของเราเข้าให้แล้ว ในเช้าวันถัดมา พระเอกเดินไปที่หัวเรือ และเขาก็ได้พบกับยอร์เกนกับเมีย ที่ทั้งสองคนนั้นได้นั่งเรือมาหานางเอก เพราะได้ข่าวว่านางเอกได้เดินทางมาที่นอร์เวย์ พระเอกในตอนนี้ดีใจมาก เพราะเขาเพิ่งเคยเจอนักวิจัยที่คิดค้นยาย่อส่วน ยอร์เกนได้พูดกับนางเอกว่าเขารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และกล่าวให้กำลังใจนางเอก หลังจากนั้นเมียของด็อกเตอร์ก็ได้บอกกับพระเอกและนางเอกว่า มีข่าวร้ายจะบอก พระเอกเลยถามว่ามีข่าวอะไร เมียของด็อกเตอร์เลยบอกว่าก๊าซมีเทนและภาวะโลกร้อนกำลังจะทำให้โลกของเราจบสิ้นแล้ว ตัดมาในช่วงเย็นที่ทุกคนกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ ด็อกเตอร์ยอร์เกนได้บอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ภาวะโลกร้อนและภัยพิบัติทางธรรมชาติกำลังจะทำให้โลกที่เรารู้จักเนี่ยเปลี่ยนไป และยังอธิบายถึงเหตุผลอื่นๆ ที่โลกเรากำลังจะถึงจุดจบให้ทุกคนฟัง ในเย็นวันนั้นพระเอกกับนางเอกได้มายืนคุยกัน แต่นางเอกขอตัวไปนอนก่อน แต่ขาเธอดูเหมือนจะเจ็บ พระเอกเลยอาสาที่จะช่วยดูขาให้เธอ พระเอกตามนางเอกเข้ามาในห้อง แล้วก็ช่วยดูอาการที่ขาของเธอ แล้วก็ทายาให้ นางเอกก็ทำหน้าเคิ้ม พระเอกจึงโน้มตัวลงไปจูบ ก่อนที่พระเอกจะได้สติและกล่าวขอโทษนางเอกไป แต่นางเอกเธอบอกว่าเธอก็ต้องการเหมือนกัน และทั้งสองคนก็บรรเลงเพลงรักกันต่อไป ตัดมาที่ตอนเช้า ตอนนี้พระเอกกับนางเอกได้ออกมาจากห้องแล้ว และในตอนนี้เรือของพวกเขาก็มาถึงนอร์เวย์แล้ว และที่ที่พวกเขากำลังอยู่นั้น ก็คือหมู่บ้านคนตัวจิ๋วที่แรกของโลกนั่นเอง ทุกคนที่นั่นต่างออกมาต้อนรับพวกพระเอก และในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาชวนพระเอกคุย เธอถามพระเอกว่าอยากไปกับพวกเขาไหม พระเอกก็งงสิครับว่าจะไปไหนกัน แล้วก็เลยถามเธอครับว่า พวกเธอจะไปไหน เธอจึงชี้ไปที่หลุมหลบภัย และอาสาพาพวกพระเอกไปดู พอเข้ามาถึง เธอก็ได้ให้ผู้ชายที่ทำงานในหลุมหลบภัย เป็นคนอธิบายให้พวกพระเอกฟัง ชายคนนั้นก็ได้พาพระเอกมาดูที่กล้อง ที่พวกเขาติดไว้ตามส่วนต่างๆของหลุมหลบภัย ภายในหลุมหลบภัยนั้นได้จัดระบบนิเวศไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ การเพาะปลูก เพื่อที่เอาไว้กินหรือป่าไม้ ที่เอาไว้ใช้แปรรูปได้ แล้วก็ยังมีโซนที่อยู่อาศัยที่กว้างขวาง พระเอกของเราตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก เขามองว่ามันคือทางรอดจากการสูญพันธุ์ของมนุษย์ พระเอกอยากจะไปกับพวกเขา แต่นางเอกอยากกลับไปหาคนที่เธอรู้จัก ดูชานกับคอราดเพื่อนของพระเอก ก็ไม่เห็นด้วยเช่นกัน ที่พระเอกจะลงไปในหลุมหลบภัย เขามองว่าคนพวกนี้เป็นเหมือนลัทธิลัทธิหนึ่งเท่านั้น นางเอกก็เลยเข้ามาถามพระเอกตรงๆว่า คิดยังไงกับเธอ แต่คำตอบของพระเอกก็ไม่ได้ชัดเจนอะไร ตัดมาที่ตอนเย็น พระเอกก็มาบอกลานางเอก นางเอกก็เลยได้ให้คัมภีร์ไบเบิลแก่พระเอก เอาไว้ให้พระเอกดูต่างหน้า พระเอกก็ได้เดินเข้าอุโมงค์ไป แล้วเขาก็เริ่มทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ ตัดมาที่อีกมุมหนึ่ง ทั้งสามคนเพื่อนของพระเอกและนางเอก รอพระเอกเปลี่ยนใจไม่ไป อยู่ทางด้านนอกของอุโมงค์ พวกเขาจ้องมองไปที่อุโมงค์ หวังว่าพระเอกจะกลับมาก่อนที่ประตูจะปิด จู่ๆพระเอกก็เริ่มลังเล ก่อนที่ประตูจะถูกปิดลง พระเอกก็ตัดสินใจวิ่งกลับไปหาทางออก ก่อนที่ประตูจะปิดลง พระเอกก็ตัดสินใจวิ่งกลับไปทางออก วิ่งไปหานางเอกและเพื่อนของเขา พระเอกวิ่งมาหานางเอกแล้วบอกว่า ที่เธอเคยถามฉันว่า ฉันคิดยังไงกับเธอ ตอนนี้ฉันได้คำตอบแล้วนะ ฉันรักเธอ ทันใดนั้นปากถ้ำก็ระเบิดปิดปากประตู หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางกลับกันไปที่เลชั่นแลนด์ หลังจากกลับมาแล้ว พระเอกก็ได้มาช่วยนางเอกทำงานแทน เอาอาหารมาให้คนยากไร้ ก่อนที่จะเดินกลับ ก็ได้หันกลับไปมองคนที่เขาเอาอาหารมาให้ แล้วก็ยืนดูอย่างมีความสุขอยู่ตรงนั้น ก่อนที่นางเอกจะบีบแตรรถเรียก ให้พระเอกขึ้นรถและหนังก็จบลง